สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอจะเคยเป็นประจำทุกวันพุธนะ6 โมงเย็นเรามีนัดกันกับคอนเทนต์ปวดสมองฉันซะเหลือเกินแต่ก็สนุกเพลิดเพลินพวกแกดีใช่ไหมล่ะในเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่62แล้วจ้า เล่าเท่าที่จำได้สนับสนุนโดยเชียร์มันสะใจ @FC ไทยใครๆชอบเชียร์อย่าพลาด @FC ไทยของแท้ต้องมีเครื่องหมายแอดนำหน้าเอาล่ะเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือปิด YouTube ไปเลยเฮ้จะบ้าแล้วไงกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะเล่าเท่าที่จำได้ก็ติดแฮชแท็กเข้ามากันแล้วกันนะอยากรู้เรื่องไหนจำได้เล่าให้ฟังจำไม่ได้ขออภัยเรื่องไหนเล่าแล้วไปดูย้อนหลังเอากันแล้วกันเนาะแล้วก็ในแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First นะส่วนใน YouTube ฝากไว้ด้วย Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยกำลังมุ่งหน้าสู่ 80,000 sub ตอนนี้ประมาณ 76,000 กับอีก 8 sub หรือไงเนี่ยนะฝากด้วย Subscribe ให้หน่อยนะแล้วก็อีก2ช่องทางติดตามมันได้นะจ๊ะทั้งใน IG แล้วก็ใน TikTok นั่นเองนะเอ้าวันนี้เนี่ยเช่นเคยนะคอนเซปต์ของเราจำได้ก็เล่าได้จำไม่ได้ก็อดฟังไปก็แล้วกันทุกเรื่องทุกราวที่พวกแกส่งพร้อมติด Hashtag เล่าเท่าที่จำได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะไปลุยกันเลยอูวิมโอซาร์ขออนุญาตเอาสั้นๆชื่อแกยาวชิบเป่งแล้วไม่รู้ใช่คนเดียวกันเปล่ามันมีหลายคนชอบใช้ชื่อนี้นะอยากให้เจ๊เล่าแมตช์ที่ทำให้จอห์นเทอร์รี่กับปีเตอร์เช็คถึงขั้นน็อกคาสนามเลยครับเจ๊ดำโอ้โหจริงๆทันดูทั้ง2เกมนี้ด้วยตาตัวเองเลยแต่เกมของเชลซีเนี่ยเจ๊ดำคุ้นๆว่าน่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยแต่จำไม่ได้ว่าเป็น FA คัพหรือเป็นลีกคัพนะขออภัยกันแล้วกันนะอันนี้จำไม่ได้แต่จำเหตุการณ์ได้เป็นจังหวะเตะมุมหรือยังไงสักอย่างนี่แหละแล้วจอห์นเทอร์รี่เนี่ยพยายามจะพุ่งเพื่อจะหม่งสกัดแล้วไออาบูเดียบี้ไอกองกลางตัวเจ็บของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็เตะขึ้นมาแล้วก็เสยเข้าไปที่ปลายคางของจอห์นเทอร์รี่สลบคาสนามไม่ใช่เทอร์รี่นะอาบูเดียบี้ตีนสลบเลยเฮ้จะบ้าหรือไงจอห์นเทอร์รี่ล้มหน้ากระแทกพื้นแบบกินหญ้าหน้าเลอะดินไปแถบหนึ่งคือสลบเหมือดกลางอากาศเลยจนทีมแพทย์ของอาร์เซนอลอย่างแกรี่เลวีนซึ่งตอนนั้นเป็นแพทย์ของทีมชาติอังกฤษต้องวิ่งเข้ามาแล้วปฐมพยาบาลทำให้จอห์นเทอร์รี่รอดตายมาได้เขาบอกกันว่านั่งไปในรถพยาบาลไปโรงพยาบาลเนี่ยจอห์นเทอร์รี่ฟื้นขึ้นมายังถามพวกพยาบาลพวกคนในรถพยาบาลว่าเฮ้ยผมยิงประตูได้ใช่ไหมผมทำประตูได้ใช่ไหมเกมนี้เจ๊ดำคุณว่าเขาถามแบบนี้นะสุดท้ายพยาบาลหรือว่าทีมแพทย์ต้องบอกว่ามึงสลบเลยตะกี้เจอปลายคางเข้าไปน็อกเลยกลางอากาศเลยรอดมาได้ก็บุญแค่ไหนแล้วอ่ะก็นั่นก็เป็นเรื่องราวจังหวะนั้นแล้วมันก็มีเกร็ดหลังเกมอีกว่าหลังจากจบช็อตนี้ไปเนี่ยเชลซีรู้สึกจะชนะหรือจะยังไงเจ๊ไม่แน่ใจนะไปฉลองกับเพื่อนอีจอห์นเทอร์รี่มาด้วยเว้ยมันยังมาไหวรอบดึกคิดดูดิมันแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นส่วนฝั่งอาบูเดียบี้ที่เตะจอห์นเทอร์รี่ก็ได้รับบาดเจ็บที่เท้าแล้วก็พักยาวโอ้จนถึงขั้นหมดอนาคตเลยก็ว่าได้อันนี้เรื่องโจ๊ก เพราะว่ามันเจ็บบ่อยเกินอ่ะก็คนยังแซวอยู่เลยจำได้ว่าตอนนั้นเตะปลายคางเทอร์รี่เนี่ยคนที่แซวบอกว่าเทอร์รี่ไม่เป็นไรเลยคนที่เป็นคือตีนของอาบูดิยาบี้นี่แหละจะฝ่าเท้าแตกไหมกระดูกหลังเท้าแตกไหมอะไรแบบนี้นะก็เป็นเหตุการณ์ที่ดำก็ช็อกเหมือนกันนะจังหวะนั้นแบบภาพคือสมัยก่อนต้องบอกแบบนี้กล้องมันยังไม่เหมือนปัจจุบันที่พอมีเหตุการณ์อันตรายรุนแรงปุ๊บมันตัดฟึบภาพช้าภาพ slow ก็ไม่ให้ดูปัจจุบันคือแบบนั้นแต่ยุคก่อนเนี่ยมันฉายแล้วฉายอีกฉายซ้ำฉายซากให้เราเห็นภาพ super slow โดนป๊กแล้วก็หลับไปอะไรแบบนี้เลยอ่ะนะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวแต่ก็รอดตายเหมือนควายขวิดสำหรับจอห์นเทอร์รี่นะส่วนเหตุการณ์ของปีเตอร์เช็คเนี่ยประตูของเชลซีเหมือนกันอันนี้ก็เจอหัวเข่าโอ้โหเจอขุนเข่าไร้น้ำใจอย่างสตีเฟนฮันต์ปีกทีมชาติไอร์แลนด์ของเรดดิ้งซึ่งจังหวะ 50-50 ลูกนี้บอลจะถึงปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คก็ออกมาแล้วก็ตะครุบรับได้แล้วอีสตีเฟนฮันต์มันเสือกไปแถมันเหมือนมันเสียดายแล้วหัวเข่าเนี่ยปะทะเข้าไปที่หัวของปีเตอร์เช็คทำมาปีเตอร์เช็คเนี่ยตอนแรกก็ทำท่าจะลุกแล้วก็ลุกไม่ขึ้นก็ฟุบลงไปกับสนามนั่นทำให้ทีมแพทย์ก็ต้องเข้ามาปฐมพยาบาลดูแลก็เสร็จสรรพไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องพักเพราะผ่าตัดใหญ่ที่กะโหลกศีรษะทุกวันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาออกไปยังนะสำหรับแผ่นโลหะที่เขาเรียกอะไรดามกะโหลกศีรษะของปีเตอร์เช็คไว้อะถ้าเจ๊จำไม่ผิดคิดว่าน่าจะยังอยู่นะเหมือนแบบเป็นกะโหลกมันร้าวใช่ไหมก็เลยต้องใช้แผ่นโลหะเนี่ยดามลงไปแล้วก็ให้มันกะโหลกมันติดเขาเรียกนะเขาให้มันติดกันอะให้มันกลับมาแนบสนิทติดชิดกันอะสำหรับกะโหลกศีรษะของปีเตอร์เช็คนะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ปีเตอร์เช็คต้องสวม head guard เหมือนนักมวยสากลสมัครเล่นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าป้องกันคุณหมอบอกเลยว่าถ้าคุณไม่สวมในโอกาสที่คุณโดนอีกก๊อกนึงแล้วคุณจะไปเลยอ้องไปเลยเนี่ยมีสูงเพราะนั้นสวมใส่เอาไว้เพื่อความปลอดภัยกันแล้วกันนะสำหรับปีเตอร์เช็คก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วสตีเฟนฮันเองก็เขาเรียกอะไรก็ถือว่าเป็นจำเลยสังคมไปนะจากเหตุการณ์นั้นซึ่งเจ๊ดำก็มองว่ามันก็มีนิดๆนะในมุมเจ๊ดำส่วนตัวนะมีจังหวะเสียดายมันก็เลยไปออกเข่าอะไรแบบนั้นแล้วเข่าคิดสภาพหัวเข่ากระดูกโดนกับศีรษะวันนั้นก็ตามนั้นนี่ก็เป็นเหตุการณ์ของปีเตอร์เช็คกับจอห์นเทอร์รี่นะจ๊ะที่เจ๊ดำจำได้ประมาณนี้เนาะซีพัทไทยประเทศวะ ชื่อเขานะไม่ใช่คำพูดประจำของเจ๊นะเจ๊ดำครับขอทีมที่อยากให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนในอดีตหน่อยครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมแรกเลยตอบแบบเร็วๆอย่างนี้เลย <laughs> แมนยูไนเต็ดสิเพราะว่ายิ่งใหญ่ในยุค 90 ต่อมาถึงมิเลเนียมลากยาวมาจนการวางมือของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันโอ้โหยาวนานมากนะสำหรับท่านเซอร์นะจนถึงปี 2013 หลังจากนั้นมันก็เนี่ยขาลงแล้วจนตอนเนี้ยปี 2021 แล้ว 9 ปีแล้วนะ 8-9 ปีแล้วนะที่ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลยนะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะถ้าเป็นลีกอื่นๆเหรอก็มีเอซีมิลานเนี่ยปีศาจแดงดำยักษ์หลับของกัลโช่สไตรอิตาลีในยุค 90 ก็โคตรจะเก่งเลยนะแล้วก็เป็นหนึ่งทีมที่ยิ่งใหญ่ในยุโรปนี่เพิ่งได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบหลายปีเลยนะฤดูกาลนี้สตุตการ์ดในบุนเดสลีกาเยอรมันเคยดีที่สุดถึงขั้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้วในยุคของเอลบาโบพวกแกทันกันไหมโจนี่เอลแบร์ศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลที่ย้ายจากสตุตการ์ดมาอยู่บาเยิร์นเนาะบานี่คือคลาสซิเมียร์บาลาคอฟจอมทัพทีมชาติบัลแกเรียหัวฟูฟูหัวยิกๆแล้วโบนี่คือเฟรดดี้โบบิชศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันที่ตาตีๆเหมือนคนเกาหลีนั่นแหละนะก็3คนนี้สมัยนั้นนี่ก็พาม้าขาวสตุตการ์ดเป็นแชมป์บุนเดสลีกาด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ตกชั้นบ้างเลื่อนชั้นตกชั้นจนปัจจุบันกลับมาอยู่ในบุนเดสอีกรอบนึงแต่ก็ ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเพราะเป็นทีมที่เขาเรียกอะไรเป็นทีมที่มีแต่ประวัติศาสตร์แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งไปแล้วเนาะบาร์เซโลนาไงยุคปัจจุบันนี่โอ้โหมืดมนอนนทการเหลือเกินกับสถานการณ์เรื่องการเงินเรื่องฟอร์มการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างเจ๊ดำเล่าบ่อยๆแล้วเนาะเรื่องของบาร์ซ่านี่มีปัญหาเนาะก็อยากให้กลับมาโดยเร็วก็ต้องรอเด็กจากลามาเซียเหมือนยุคของเมสซี่ปีเก้อิเนียสตาชาบีอะไรพวกนั้นนั่นแหละเนาะโอลิมปิกมาร์เซยอีกหนึ่งยักษ์หลับในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งช่วงหลังก็อาการดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ยังก็เลยห่างไกลจากการลุ้นแชมป์เพราะอะไรอีปารีสแซงต์แชร์กแมงมันก็บ้าไหนจะบางปีมีลิวแทรกขึ้นมามีลียงมีนีสมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาเบียดอีกมีโมนาโกอีกเพราะนั้นก็มาร์เซยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยิ่งใหญ่ในยุค 90 เนาะอ่ะอังกฤษกลับมาอีกทีมอาร์เซนอลไงเคยเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ที่เบียดแย่งกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันปัจจุบันนี่โอ้โหมิเกล อาร์เตต้ากับโอเลกุนนาโซชาว่ะแย่งแชมป์เหมือนกันนะแชมเปี้ยนชิพ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะก็รอลุ้นแล้วกันจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ไหมสำหรับทีมพวกนี้นะเอามาต่อกันที่ 7069 แอนฟิลด์เจ๊ดำครับเล่าเรื่องใครที่ขึ้นชุดใหญ่จากทีมอะคาเดมี่และกลายเป็นตำนานสโมสรให้ฟังหน่อยครับโอ้ก็ Class of 92 ไงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ชัดเจนนะถ้าเป็น One Club Man นี่ก็แกรี่เนวิลพอลสโกแรนกิกพวกนี้ชัดเจนแต่ในชุดนั้นเนี่ย Class of 92 ก็ยังมีเดวิดเบคแฮมนิกกี้บัตฟิลิปเนวิลเนี่ยพวกนี้ก็อยู่ในชุดนั้นเช่นเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นตำนานสโมสรที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะไปดูฝั่งลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลนี่ก็มีนี่ไงเจมี่คาราเกอร์ One Club Man ใช่ไหมปัจจุบันก็โด่งดังอยู่กับแกรี่เนวิลใน Sky Sport เป็นกูรูเนาะสตีเฟนเจอราร์ดแม้จะย้ายออกไปแต่ก็เป็นตำนานของลิเวอร์พูลได้เต็มปากเนาะร็อบบี้ฟาวเลอร์ ไมเคิลโอเว่นต่อให้ย้ายมาอยู่แมนยูแต่เขาก็ยังเป็นตำนานลิเวอร์พูลนะในมุมเจนะหรือแฟนลิเวอร์พูลอยากให้เขาเป็นตำนานสโต๊กใช่ไหม ของอาร์เซนอลโทนี่อดัมส์ไง กัปตันขี้เมาไงตั้งแต่เป็นเด็กฝึกหัดจนขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่แล้วก็เป็น One Club Man ด้วยนะของสเปอร์เลลี่คิงไงกองหลังทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่เคนนี่ก็ได้นะเด็กปั้นของสเปอร์จนปัจจุบันนี่ก็ต่อให้เขาย้ายออกไปเจ๊ว่าเขาก็ยังเป็นตำนานของสเปอร์อยู่ดีเนาะส่วนในอิตาลีก็พวกเปาโลมาลดินีของเอซีมิลานอันนี้ชัดเจนเนาะยูเวนตุสไงอเลสซานโดเดลปิเอโรอันนี้ก็ได้อยู่ของโรม่าก็นี่ฟรานเชสโกตอตติเจ้าชายหมาป่าแล้วก็อีกหนึ่งคนดานิเอเล่เดรอสซี่นี่ก็ใช่เหมือนกันแม้ว่าจะไม่เป็น One Club Man แต่ก็ถือว่าเป็นตำนานของโรม่าสำหรับเดรอสซี่นะทั้งฝั่งสเปนก็ต้องเอาคู่เอลกลาซิโก้เนาะของมาดริดก็เนี่ยราอูกอนซาเลส ราอูนี่ก็ตำนานของมาดริดชัดเจนนะกาเลสปูโยนี่ก็อยู่กับบาร์ซ่าตั้งแต่ลามาเซียจนขึ้นมาเป็นกัปตันทีมชุดใหญ่จนเลิกเล่นเลยนะ One Club Man เหมือนกันกลับไปที่ราอูนิดนึงราอูจริงๆเป็นเด็กปั้นของแอตมาดริดแต่ก็จริงๆก็ในเยาวชนก็ย้ายจากแอตมาดริดมาอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วก็เติบโตโด่งดังกับเรอัลมาดริดนั่นแหละนะอ่ะเท่าที่นึกออกประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับตำนานนักเตะที่ก้าวมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรตัวเองเนาะนนกระพามว่าใกล้นพามโอ้ชื่อแต่ละคนวันหลังก็ชื่อง่ายๆสิวะ เสียเวลาหาอ่านชื่อยากมากเลยขอเรื่องมิเกล อาร์เตต้าตอนเป็นนักเตะหน่อยครับโอ้สงสัยจะเป็นแฟนอาร์เซนอลที่รักอาร์เตต้าใช่ไหมล่ะแฟนอาร์เซนอลช่วงนี้รักอาร์เตต้ากันหมดแหละเขาเก่งอยู่กับอาร์เซนอลนานๆเงี้ยแล้วกัน นานพอๆกับโอเล่อยู่กับแมนยูนั่นแหละนะอ้าวมาดูกันหน่อยมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเจ๊ดำจำได้ว่าเป็นเด็กปั้นของบาร์เซโลนาแต่ไม่คุ้นว่าเคยเล่นชุดใหญ่ไหมเขาเนี่ยนะโด่งดังกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะว่าย้ายไปอยู่กับแซงต์แชร์กแมงตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นแล้วก็ไปอยู่กับกลาสโกเรนเจอร์สแล้วก็มาอยู่กับเอเวอร์ตันก่อนจะมาปิดท้ายที่อาร์เซนอลนั่นเองนะก็เป็นกองกลางที่เล่นได้ดีหมดรับก็สนุกรุกก็เพลิดเพลินสำหรับมิเกล อาร์เตต้าสมัยเป็นผู้เล่นนะเทคนิคดีทักษะสูงแล้วก็มีทีเด็ดจากลูกนิ่งด้วยฟรีคิกเตะมุมจุดโทษเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วก็เป็นคนที่จ่ายบอล killer pass ได้ดีรวมไปถึงดึงจังหวะเกมได้ดีเพียงแต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่เจ๊ดำบอกว่าดีดีทั้งหมดเนี่ยมันไม่สุดสักทางหนึ่งสำหรับอาร์เตต้าเจ๊ดำมองว่ามันขาดอีกหลายแก๊กเลยกว่าที่เขาจะสุดอะซึ่งเท่าที่จำได้เนี่ยไม่เคยติดทีมชาติสเปนเลยมั้งในชุดใหญ่นะแต่ชุดเล็กเขาติดมาตลอดนั่นแหละแล้วก็เป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงนะก็ได้รับเลือกจาก พรรคร่วมให้อ๋อไม่ใช่โทษทีอันนั้นคนละเรื่องก็เป็นอันนี้พี่ต้าอันนั้นอีกต่อเต่าหนึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ แฟนๆเนี่ยรักสมัยเป็นผู้เล่นทั้งกับเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลแฟนๆเขาก็รักแต่ในมุมเจ๊นะเขาไม่ถึงกับเป็นตำนานอาร์เซนอลเพราะก็อยู่กับอาร์เซนอลแค่สัญญาฉบับเดียวมั้งแต่กับเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่เกือบ10 ปีอ่ะเพราะนั้นก็ก้ำกึ่งระหว่างตำนานเอเวอร์ตันกับตำนานอาร์เซนอลนะแต่ล่าสุดก็เป็นกุนซือคนปัจจุบันของอาร์เซนอลนั่นเองก่อนหน้านี้ก็ตอนแขวนสตั๊ดก็ไปเป็นผู้ช่วยโค้ชของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนซิตี้ก่อนจะกลับมารับงานที่เอมิเรตสเตเดียมนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เจ๊ดำมองว่าเขาเก่งแล้วก็เชิงดีทักษะดีในตอนเล่นแล้วมันก็ต่อยอดมาถึงในการคุมทีมนะและแถมเป็นลูกศิษย์เป๊ปอีกเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้บอลอาร์เซนอลเนี่ยมันดูสวยดูมีทรงดูสนุกแต่คุณภาพนักเตะหรือว่าการแก้แท็กติกหรือการสื่อสารกับผู้เล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้อาร์เซนอลมันยังออกมาไม่กลมกล่อมมากนะแต่สมัยเป็นผู้เล่นเจ๊ดำก็ชอบเขาเป็นการส่วนตัวนะสำหรับมิเกล อาร์เตต้านะประมาณนี้นะ สวัสดีอีหอยหลอดทุกคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะก็อย่าลืมนะอยากร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้ฟรีๆนะพวกแก add กันไปได้เลยนะสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเจ๊ดำตรงนี้นะจ๊ะ @FC ไทยนะแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line มาไปที่ช่องค้นหาแล้ว search ได้เลย @FCTHAI @FC ไทยเขามีแจกเสื้อบอลทุกสัปดาห์นี่เสื้อแมนยูไนเต็ดเกรด player แบบนี้นะอย่าลืมนะไปร่วมสนุกกันได้เลยนี่เขาแจก อย่าพลาดนะของดีๆนะนำมาบอกกันแล้วนะ @FC ไทยง่ายได้กิจกรรมเขาก็ไม่ยากด้วยไปลุ้นกันเยอะๆเด้อ ฮากรีฟเจ๊ดำครับขอนักเตะที่บ้านรวยแล้วได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดังด้วยครับโอ้เหรอเท่าที่เคยอ่านมาเนี่ยคนแรกที่ป๊อปขึ้นมาเลยคืออันเดรียปีโลตระกูลเขาเนี่ยเป็นตระกูลโรงงานเหล็กที่อิตาลีแล้วก็มีไร่องุ่นทำไวน์องุ่นอะไรแบบนี้ก็คือบ้านมีตังค์อ่ะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเรียนเก่งด้วยแต่ว่าเอาดีทางฟุตบอลนะสำหรับอันเดรียปีโลนั่นเองนะเกราปิเก้นี่รู้สึกพ่อหรือแม่เนี่ยเจ๊ดำเคยอ่านเจอเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลที่กาตาลานก็ถือว่ามีตังค์ตั้งแต่เด็กนะเดียโก้ฟอร์ลันศูนย์หน้าอุรุกวัยนะอดีตตำนานแมนยูไนเต็ดที่ยิงลิเวอร์พูล2ลูกในวันแดงเดือดเนี่ยนะก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบ้านมีตังค์แล้วก็พี่สาวเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุต้องเป็นคนพิการก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสร้างมูลนิธิเพื่อคนพิการขึ้นมาที่อุรุกวัยเลยก็ถือว่าเป็นคนมีตังค์ที่นู่นนะเนาะอูโกโยริสนี่ก็บ้านมีตังค์นะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นทนายความกับเป็นนายแบงค์แต่เจ๊ดำจำไม่ได้ว่าฝั่งไหนเป็นใครนะแต่เคยอ่านเจออยู่สำหรับประวัติของพวกที่เตะบอลดีแล้วก็บ้านรวยด้วยนะริคาโดกาก้าอันนี้ชัดเจนพ่อเป็นวิศวะส่วนแม่เนี่ยเป็นคุณครูแล้วก็เป็นครูสอนศาสนาด้วยทำให้กาก้าเนี่ยเคร่งศาสนาคริสต์เป็นคริสเตียนที่ดีสำหรับริคาโดกาก้านะแล้วก็มาตรฐานคุณภาพชีวิตก็จะดีกว่าเด็กบราซิลในยุครุ่นราวคราวเดียวกันก็คือเอาง่ายบ้านมีตังค์มากกว่าครอบครัวทั่วไปของบราซิลนะอ่ะเท่าที่นึกออกประมาณนี้นะสำหรับนักเตะที่บ้านรวยก่อนจะมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะอุสมะแดงหยางเจ๊ดำครับช่วยเล่าวลีเด็ดๆในวงการฟุตบอลให้ผมฟังหน่อยครับโอ้โหวลีเด็ดๆนี่จดไว้เพียบเลยนะเนี่ยเป็นหน้ากระดาษนี้เลยนะ <laughs> อ่ะวลีเด็ดๆในวงการฟุตบอลที่เจ๊ดำพอจะนึกออกแล้วพอจะจำได้นะคนแรกนี่มอบให้กับมาริโอบาโลเตลลี่ก่อนเลยนะที่เขาเคยพูดไว้แปลเป็นไทยให้เลยก็แล้วกันนะบางทีจำภาษาอังกฤษไม่ได้แม่นทั้งหมดที่เขาบอกว่าตอนเวลาที่โอ้ยิงได้เนี่ยโอ้ไม่ดีใจนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของโอ้โอ้เป็นกองหน้าเป็นนักฟุตบอลอาชีพยิงได้โอ้ก็เฉยๆคุณเคยเห็นบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายได้แล้ว yes แล้วเฮป่ะล่ะไม่มีมันคือหน้าที่ของเขาอันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะต่อกันที่คริสเตียโนโรนัลโดเขาเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เขาโดนคนแบบบูลลี่ในโซเชียลเยอะๆเขาบอกว่าความรักของแฟนบอลทุกคนเนี่ยทำให้โดแข็งแกร่งแต่ความเกลียดชังเนี่ยมันไม่สามารถหยุดโดได้หรอก ประมาณนั้นเลยนะคือภาษาอังกฤษมันเหมือน haters gonna hate อะไรสักอย่างแล้วก็มีต่อบลาบลาบลาประมาณนี้นะประโยคคลาสสิกที่จำแม่นที่สุด you can't win anything with kids อันนั้นคืออลันแฮนเซนอดีตตำนานของลิเวอร์พูลที่เคยปรามาสแมนยูไนเต็ดในยุคที่ Class of 92 เลื่อนชั้นสู่ชุดใหญ่สรุปปีนั้นยูไนเต็ดคว้าแชมป์จ้ะ ตามนี้พวกแกก็น่าจะทันนะเป๊ป กัวร์ดิโอลาเคยบอกว่าความสวยงามของกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันคือบางครั้งคุณก็หัวเราะกับมันบางครั้งคุณก็ร้องไห้กับมันนั่นเองอันนี้แปลให้เลยแล้วกันเนาะ นี่ไงโชเซ่ มูรินโญ่ไง I'm the special one ผมมันคือคนพิเศษด้วยคุณอย่ามาแหยมกับผมด้วยตอนที่ย้ายมาคุมเชลซีรอบแรกนะซลาตันนี่รู้สึกจะเยอะเลยนะแต่ที่จำได้เนี่ยคือแบบตอนที่มีนักข่าวไปถามว่าเฮ้ยซลาตันคุณเกือบย้ายไปอยู่อาร์เซนอลใช่ไหมครั้งหนึ่งตอนยุคเวนเกอร์ตอนที่คุณเป็นดาวรุ่งอะไรเงี้ยแล้วทำไมคุณถึงแบบไม่ได้ย้ายไปนู่นนี่นั่นเพราะว่าเป็นเด็กฝึกหัดแล้วอาร์เซนอลไม่เอาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซลาตันบอกว่าไม่อะซลาตันไม่ทำการออดิชั่นนะคือถ้าจะจ้างจะไปเล่นก็ไปเล่นเลยไม่มีการออดิชั่นเกิดขึ้นแล้วก็เคยมีนักข่าวถามว่ากองหน้าที่ดีที่สุดในสายตาซลาตันตอนเล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนั้นก็บอกว่ากุนอาเกโรลูกากูหรือไงสักอย่างเนี่ยนักข่าวก็ถามเอ้าแล้วไม่มีตัวคุณเหรอซลาตันบอกว่าพญาสิงโตเขาไม่เทียบตัวเองกับคนธรรมดาหรอกโอ้ดูมันดิดูมัน อ่ะแล้วก็มี สตีวีจีในเกมหนึ่งที่เกมปีที่เขาลุ้นแชมป์แล้วขออภัยนะแฟนลิเวอร์พูลขออนุญาตพูดคำนี้ปีที่เขาลื่นอ่ะก่อนนัดที่เขาจะลื่นเนี่ยเขามีพูดคำว่า we don't slip anymore คือเหมือนประมาณเราอย่าพลาดอีกนะเกมนี้เราทำได้ดีแล้วเราต้องทำต่อไปหลังจากนี้เราจะไม่พลาดอีกเราต้องทำให้ได้สู้ๆนะเพื่อนๆเขาก็เลยเอาคำว่า slip เนี่ยมาล้อวันที่เจอราร์ดลื่นในเกมที่เจอกับเชลซีแล้วเจอเดมบาบาฉกไปยิงทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์นัดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยนะก็เขาก็มาแซวกันอยู่นะสำหรับในสื่อที่เจ๊ดำเคยอ่านเจอในอังกฤษนะ ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไงตอนที่ได้ treble แชมป์ปี 99 Football bloody hell ฟุตบอลนี่แม่งโคตรนรกแตกเลยว่ะก็ถือว่าชัดเจนนะคำนี้ของป๋านะเอริกคันโตนาตอนที่ไปกระโดดถีบแฟนบอลแมทธิวซิมมอนแฟนของพาเลสแล้วก็เจอข่าวรุมสัมภาษณ์สื่อแฟลตเฟิร์ทุกอย่างมาประดังประเดแล้วโดนแบนไปเนี่ยนะคันโตนาให้สัมภาษณ์ตรงนั้นบอกว่าเมื่อนกนางนวลเนี่ยนะมันบินตาม เรือลากอวนของชาวประมงเนี่ยมันก็ได้แต่หวังมันก็ได้แต่คิดแหละว่าจะมีปลาซาดีนถูกโยนลงมาในทะเลแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะสัมภาษณ์ไปเลยนักข่าวก็งงทุกคนงงคันโตน่าก็งงกูพูดอะไรวะเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะทุกวันนี้นะ อ้าวปิดท้ายที่อีกหนึ่งประโยคก็แล้วกันอันนี้เป็นบุคคลนิรนามแล้วกันเจ๊ดำจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูดพวกแกจำได้ไหมส่งมาบอกหน่อยนะใครไม่อายผมอายเนี่ยคุ้นๆเหมือนมันก้องอยู่ในหูแต่ว่า เอ๊ะใครพูดว่าจำไม่ได้จริงอันนี้อ้าวมาต่อกันที่สิวัฒน์เตชะธนานันท์เจ๊ดำครับชอบเพลงอะไรของอัสนีวสันต์บ้างครับโอ้โหพี่ป้อมพี่โตนี่ถือว่าเป็นศิลปินในดวงใจเจ๊ดำเลยนะเป็นเพลงป๊อปร็อกเป็นเพลงร็อกที่มีเมโลดี้เพราะมีความป๊อปสูงแล้วก็เนื้อหาดีดนตรีก็ดีด้วยนะแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นคู่ศิลปินดูโอพี่น้องที่เจ๊ดำยังใช้เพลงเขาเล่นกลางคืนอยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มเล่นดนตรีจนถึงปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่เลยนะเป็นอีกหนึ่งคู่ศิลปินที่เป็นตำนานของวงการเพลงไทยไปแล้วนะก็เพลงที่ชอบก็พวกลงเอยยินยอมเธอปันใจร่ำไรทำดีได้ดีสุขใจได้อย่างเสียอย่างหัวใจสะออนก็เคยสัญญากลุ่มใจกลุ่มใจจริงๆใช่ไหมทั้งที่รู้ให้มันเป็นไปอันนี้จดไว้นะหนึ่งมิตรชิดใกล้คงเดิมรักเธอเสมอลาก่อนอย่าเลยขอบใจคนหลายใจอยากได้ยินว่ารักกันสิทธิ์ของเธอไม่รู้อันนี้ชื่อเพลงนะเว้ยฉันเสียดายรับไม่ไหวอยากให้อยู่ด้วยไหมจะพยายามเกี่ยวก้อยโอ้เยอะมากพูดลอยๆมีอะไรกันพูดมาเลยคนสุดท้ายเพลงละครนี่ก็เจ๋งมากนะเป็นเพลงที่เพราะมากฉันเคยบอกกับเธอหรือยังเนี่ยแล้วก็มันก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบพี่โอ๊ตปราโมทย์เขามาร้องฉันเคยนอนกับเธอหรือยังหากว่ายังแล้วเธอราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เขาก็แซวๆนะเพลงที่ฮิตที่สุดในรอบ 6-7 ปีที่ผ่านมาก็หนีไม่พ้นเพลงนี้นะ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนี่แหละประมาณนี้แหละนะของอัศนีวสันต์เนาะอ่ะแล้วก็ปิดท้ายที่คลิปโพเนียม 25 เจ๊ดำครับขอ first impression ของเจสซี่ลินการ์ดที่เจ๊ดำมีหน่อยครับตอบสั้นๆแล้วกันนะไม่เคยมี จบเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 62 ในวันนี้นั่นเองนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแล้วก็อยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์มานะทั้งใน Facebook Fanpage เจ๊ดำนะแล้วก็ใน YouTube Jdumofficial อย่าลืมติด Hashtag มาด้วยนะทำให้ถูกกติกานะแล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วย Hashtag เล่าเท่าที่จำได้ตามที่เห็นหน้าจอตรงนี้นะฝากด้วยก็แล้วเรื่องไหนจำได้จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะทุกวงการเลยนะจำได้เล่าให้ฟังจำไม่ได้ขออภัยนะจ๊ะก็เล่าไปเยอะแล้วไปดูย้อนหลังได้เลยตั้ง 61 EP ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองเนาะอ้าววันนี้เช่นเคยนะขอให้พวกแกมีความสุขกับคลิปนี้มากๆแล้วกันแล้วดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของแกและคนที่แกรักให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะใครที่ได้คิววัคซีนไปฉีดซะกันแล้วกันใครยังไม่ได้จองคิวรีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก็แล้วกันเนาะจะได้ปลอดภัยจากหนักจะได้เป็นเบานะจ๊ะส่วนใครที่เจอปัญหาน้ำท่วมอยู่ขอให้น้ำลดไวๆแล้วก็ดูแลทรัพย์สินชีวิตแล้วก็ครอบครัวรวมถึงสัตว์เลี้ยงของพวกแกดีๆด้วยกันแล้วกันเนาะขอให้น้ำลดขอให้เราปลอดภัยทุกคนขอพระเจ้าอวยพรพวกแกกันแล้วกันเนาะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเล่าเท่าที่จำได้ EP ถัดไปพุธหน้า 6 โมงเย็นส่วน EP นี้ ไปเว้ย